สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะมา ปอกเปลือกอ้อยนะครับ พอดีก็ นั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับที่ เพิ่งจะทดลองหรือว่าเพิ่งเพิ่งจะหัดปลูกใหม่ๆนะครับ อาจจะยังไม่มีความรู้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ เป็นระดับเซียนแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ ผิดถูกอะไรก็ ก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังนะครับ แปลงนี้นะครับ จำนวนหนึ่งไร่นะครับเกือบสองไร่นะครับ แต่ก่อนเป็นเป็นที่นานะครับ แปลงเนี้ย ผมซื้อพันธุ์มาแล้วมาปลูกเป็นที่ทุ่งนา ผลปรากฏว่าอ้อยที่ปลูกเนี่ย สวยมากนะครับ ขึ้นมาได้สักเม็ดหนึ่งนะครับพอฝนตกมาครับน้ำท่วมนา อ้อยมันก็ไม่โตนะครับ อ้อยไม่โต ผมก็ให้ ผมก็ให้เพื่อนๆนะฮะที่ ที่เขาเป็นเกษตรนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับอ้อยอยู่ อำเภอกาบเชิงนะครับ มาดู แกบอกว่าอ้อยมันน็อกน้ำนะครับ เป็นลักษณะว่าน็อกน้ำปุ๊บ พอน้ำมันท่วมครับ มันก็น็อกน้ำ ท่วมนี่ไม่ใช่ท่วมยอดนะครับหมายว่ามันท่วมโคนอย่างเงี้ย เอ่อมันก็จะออกรากนะครับ ทีนี้รากมันจะออกรากพอพอมันออกรากปุ๊บภาษาภาษาเกษตรเขาเรียกว่ามันเป็นรากอากาศนะครับ รากอากาศเนี่ย ถ้ามันท่วม ข้อที่หนึ่งที่สองมันก็จะไปออกรากข้อที่สามนะครับเพราะเป็นรากอากาศ มันก็จะหนีน้ำไปเรื่อยนะครับ รากทีเนี้ยมันก็จะไม่โตนะฮะเพราะว่า รากอากาศเนี่ยมันก็จะไม่มี อาหารไปเลี้ยงลำต้นมันนะครับจะจะมีแต่พวกน้ำ แกให้ความร่วมเยอะนะครับ ทีนี้แกก็บอกแนะนำว่า ให้ผมถมดินนะครับ จำนวนหนึ่งไร่เนี่ยผมก็ถมปีละ ปีละยี่สิบ ปีละยี่สิบสามสิบรถนะครับ ยี่สิบสามสิบรถในสุดมันก็ เต็มนะครับ ทุกวันนี้ปลูกแบบสบายนะครับไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะครับ อ้อยสวยนะครับแต่ว่า หลักการก็มีนะครับ อย่าไปใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ย โอกาสที่มันจะล้มนี่ มีสูงนะครับ ยิ่งสูงนี่ยิ่งเสี่ยงที่จะล้มนะครับถ้าเราไม่มี ยุทธวิธีป้องกันนะไม่ให้มันล้มเนี่ยก็พยายามอย่าไปใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ แล้วก็ ถ้ามันสวยเนี่ยนะครับ สวยมากมันสูงมากเนี่ย ปัญหาที่ตามมานะก็คือ พวก หนู กระต่าย พังพรเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในไร่เรานะครับ ของผมในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยโอ้โหหนูนี่ สร้างความเสียหายให้อ้อยนี่มากนะครับ มันเจาะแล้วก็กัดก็กินไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเสียหายมากสำหรับ ในหนูนะครับ ก็ซื้อพวก กับดัก มาดักครับ มันก็ พูดถึงว่ามันก็ไม่หมดนะครับแต่ว่ามันก็ กำจัดได้บ้างนะครับสำหรับกับดักหนู ควรจะใส่ปุ๋ยให้พอดีพอดีนะครับ ถ้าอ้อยมันสวยก็ไม่ต้องไปใส่เยอะถ้าใส่เยอะมันก็จะล้ม นะครับ ล้มถ้าเราป้องกันล้มได้ก็ต้องระวังหนูครับต้องดูแลให้สะอาด เห็นไหมครับผมจะพยายาม ทำให้สะอาดตามร่องนะครับเพราะว่าจะได้ป้องกันหนูได้นะครับ ขอบคุณครับ